ซื้อเมื่อให้ขายตัวนี้ เออเอาออก มันที่ตอดหลานค่อย
โอ้หอยเค็ม สินค้ากันค่ะ มันมีอะไรบ้าง
ซื้อมาสิบโลมันใส่ขี้แล้วเหลือ วัดนี้โลไป สี่ห้านะ
ชื่อว่ามันก็ได้เพราะว่า
อันนี้คือ
แม่อยู่หันบอกพอดีมาตลาด
ขี้โปมค่ะขี้โปมขี้โปม
ตลาดอันตลาดลาว
โอ้ตัวใหญ่ขนาดเลย
ท่าอุเทนเขาเป็นตลาดนัดมื้อนี้นะ มันมีต่อนะก็เลยก็เลยโทร
นี่คือต่อนะคะนี่
จะเอาบ่นะ
โอ้โอ้
อันถ้าแกะเนื้อนะ
เจ็ดร้อยบาท แปดร้อย
ละร้อยแต่ได้หลายแกะเนื้อนะแต่ว่าเป็นเป็นเป็นห้างอันเป็นห้างมันน่ะ
อันนี้คืออีปู นี่คืออีปูค่ะอีปู
อันหกขีดนะห้าร้อยแต่ได้หลาย
ร้อยหกสิบห้า ปลานะคะมันเป็นปลา
เจ็ดร้อย
สินค้า
สาม
อาหารป่าค่ะ เป็นอาหารป่า
กิโลบอกค่ะสามถุงสองร้อยค่ะ สาวป้าบจ้า
อันนั้นสูตรไทยนะเมนดูดอก อ๋อหมักแตงค่ะเบิ่งนี่ <laughs> อ๋อโท โจะสนายไทยหน่อยเนาะ โอ้ทอง
ปีใหม่เนาะ
เออ ติดอันเป็นชอดเลย ถ้าอินเลียสนายจะกลือหมด ซื้อสักเส้น
แม่นเนี่ย
เออเนาะโจะของคาเนาะ
กำไรนะ
อืม
ต้องซื้อใส่นะกำไรอ่ะ
เนาะ
เขาให้ใส่กำไร กำไร
โอ้ลูกใหญ่ขนาดเลย
ลูกไหนลูกไหน
เออ นั่นก็โรนแต่ไหนปุ้ย
ไหน
สีแดงๆเนี่ยไม่ให้มันเคยเพิ่ม เนี่ยมาเอาต้นนาวเด้อ
ตัวใหญ่ละหายได้ลูก เฮ็ดบ่เป็นนะคลิปมันมีพอเฮ็ด
โอ้อาหารป่าค่ะอาหารป่า โอ้มีแต่อาหารป่าค่ะ
แม่ประทามเลยแม่
หน่อไม้ค่ะเป็นหน่อไม้
ไปนะแม่ไปให้แม่พุ่น นอกกระแสนจ้าแปดสิบบาทสองถุงร้อยห้าสิบจ้า
ปูหอย ปลาค่ะปลาปลาปลา ปลา ตลาดผลไม้นะคะนี่ลองกองลองกอง
ไปเลือกบนร้านเลย
อืม ผักค่ะนี่เป็นผักนะคะ
ห้าสิบ
มะแตง โอ้นี่นะคะ อาหารปลา
ยายตัวนี้หกโลครึ่ง สามโลจ้า ไอโลเท่าเลยนี่
โอ้ปลาตัวใหญ่ๆเฮ็ดปลาส้มเนาะ ทำปลาส้มค่ะ อ๋อนี่ก็คือปลา ปลาค่ะปลาปลาสดๆเลยค่ะเนี่ย ปลาสดๆปลาล้วนๆนะคะตรงนี้ราคาถูกค่ะ ปลาดุก กระปูอีปู หอยโข่งหอยเชอรี่
ถามมาซื้อก็ได้บ่ บ่ได้
อำบ่ซื้อบ่ได้ต้องซื้อ มึงอย่าฟ้าไปใส่ได้ เออบ่มีป้าดอกนา
ตาย
ป้ากูละกูเหมารถเมื่อได้นี่
พอเอามาเป็นๆมาตายใหม่
ที่เซ็ตที่ใจที่ไปห่วงเลยมาคือเราไปทางใดกันเนาะบัดนี้เนาะ กูสิย่างฮอดบ่บัดนี้ เก็บเก็บ
ปลาสดๆค่ะปลาสดๆ
เอ้ยขอจักซาวบาทดูดูนี่ ขอมามา
ปลาข้อปลาอย่างที่เขาชำแหละแล้วนะคะเขาทำแล้วเด้อเนี่ย มีปลาขาวปลาข้อ คือว่ากลับไปเนี่ยคือเราสามารถตากแดดได้เลยค่ะ ปลาข้อคือปลาช่อนนะคะเนี่ยสามารถตากแดดได้เลยนะคะเนี่ย
สิบบาทสิบบาท
ปลาขาว
สิบบาท
อืมปลาขาวหนึ่งร้อยนะคะเนี่ย อืม ที่โป่งก็มีค่ะปลาเสื่อม ปลาเสื่อมเป็นถาดเป็นถาดนะคะ กลับไปคือเราสามารถทำได้เลยนะคะเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดแล้วค่ะ เยอะมาก
ถ้าบ่นอนค่อยสิเฮ็ดให้เจ้านะ
เจ้าเจ้าโล
ไม่มีแล้วลุงบอก
เจ็ด
เจ็ด
นี่คือตลาดท่าอุเทนนะคะตลาดท่าอุเทน
อีย่างไปส่งมันเงินจะไปจ้า
ท่าอุเทนโพนสวรรค์ค่ะ อาหาร สดๆค่ะเยอะมาก
ครบเด้อหอยเด้อ รวมกันพอดีเป็นหกร้อย
นี่ก็เป็นปลาที่เขาทำให้แล้วนะคะ กลับไปคือเราสามารถเอาไปตากแห้งตากแดดได้เลยค่ะนี่คือตลาดท่าอุเทนนะคะเนี่ย ตลาดท่าอุเทนนครพนม ปลาสดๆ
ปลาโจกปลาป้า
สะออนปลา
อันนี้โลสองร้อยนี่โลสี่ร้อยค่ะปลา
อ๋อ
มันกันเดียวกันเลยเนาะ จ้าเดียวกัน ปลาเด้อจ้า โลละสี่สิบสามโลร้อยเดียว
อืม ถูกมากเนาะ
มันหลายจ้า
ปลาจากฝั่งพุ่นบ่คะ
จ้า
ขายถูกมากมาเลยนะคะตลาดท่าอุเทนเด้อ
แบบครัวก็มีเด้อจ้า
แบบคั่วนะคือว่า
คือเดียวกัน
กลับมาแล้วกลับก็คือเอาไปตากแดดเห็ดอย่างได้เลยเนาะปลาสอบปลาส้ม
จ้า เห็ดปลาโคปลาเค็มได้เลย
ผักขนาดเลย สุดยอดนะคะปลาลายขนาดเลยฝั่งเพื่อนบ้าน อันนี้ก็แมงจีรอ
ปลาฝั่งลาวแล้วจ้า
กันแล้วก็กันลืมวัน
อันนี้หอยโข่งบ่แม่ค่ะ
จ้า
ปากกั้งไหมคะปากกั้งไหมคะ
อะไรเม ก็เลยประกำ
อ๋อ
โลละสี่สิบบาทยายสาม
เดี๋ยวแต่น้ำหมอจ้ะ
อะไรอะไรเมเลือก
โลร้อยเดียว
โลละร้อยค่ะอันนี้อันนี้กิโลค่ะแม่
เจอนั่นมันกิโลด้วยปลากั้ง บ้านเฮาระดับได้ปลากั้ง ค่อยบ่ายเบิ่งเดี๋ยวเด้อ ก็เลยนี่
ร้อยหนึ่งค่ะห้าสิบตัว
จากโต ซ้ำเดียวกับบ้าน ค่อยคุณมาเมื่อวานคนจะบ่กินค่อยเมื่อยปลากั้ง บ้านเขาไม่มีเลยปลากั้ง เออ โลเท่าไหร่ปลากั้ง ลอยโอ้ของได้หลายเด้อ
เอาก็รูปอยู่จ้ะ เอาก็จ้าแปดสิบไปได้จ้ะ
อยู่ก็ได้เอามา
ปลาเด้อจ้าสามร้อย
อันนี้คือกระปูนะคะกระปู
โลละสามร้อยห้าสิบ
สามารถเอาไปมกเอาอย่างใดค่ะ ปูฝั่งลาวค่ะ
ตัวจ้ะร้อยเดียวค่ะ
ห้าสิบตัว
ต้อโลเท่าไหร่
ร้อยเดียว
ก็โลละห้าร้อยค่ะ
ปลาเด้อโลละสี่สิบสามโลร้อยเดียว
บอก
โลสี่ร้อยจ้า โดยโลนึงมันได้สามสี่ร้อยตัว
ปลาขาวนะคะเนี่ย
เอาแทบเอาแทบ
เยอะมากเลยค่ะ ต่อค่ะนี่คือต่อ โอ้ นี่ค่ะ จีปูมหลายขนาดเลย
ตัวเด้อโลละสี่ร้อยสี่ร้อยจ้า
โลละสี่ร้อยนะคะเนี่ยของฝั่งเพื่อนบ้านนะคะ นี่ค่ะ
ดูเลย ตักเอาเนาะก็เลือกกันละเนาะ
ปูค่ะนี่คือปู
ปูเด้อปูเด้องามๆเลยจ้า เอาไปติ
โอ้ สุดยอดเลย นี่น่าจะเป็นปลาแก้วนะคะเนี่ย ปลาแก้ว
บาทที่ได้
เนาะ
มันบนเน่าบ่
อ๋อ
ไม่เป็นนะยาย ห้าสิบบาทเนี่ยยายเอ้ย
หอมเป็นตัวเจียว มันเป็นตัวเจียว
แม่แค่งานคือเมื่อไปแล้วแค่ข้าวสาร
โอ
แม่ข้าว้สาร
เป็นแต่หอมเนาะ
แม่ข้าวสาร
มีว่าซีด
จานจักบาท โลกกันสดๆเลยจ้า
กระปุกเท่าไหร่คะยาย
ก็ร้อย
กระปุกละร้อยเนาะ อ๋อ กระปุกละร้อยห้าสิบบาทร้อยตัวร้อยตัวห้าสิบบาท
ตายกิโลละห้าสิบบาท
อืม
งามงาม
โอ้ซื้อแล้วเมื่อตากเลยเนาะ นี่ค่ะเมื่ออีปูเนี่ยเมื่อมก
มาเด้อมาเด้อป่าเด้อแผ่งามๆเลยเด้อป่าเด้อมือห้อยละเอือบไปตากเลย
มีแต่สินค้าถูก
งามๆนี่ โลละห้าสิบบาท จานละโล
ๆโลละห้าสิบบาทนะคะ
มักใส่นี่ก็จานละเก้านี่
เออ
เก้าบาท สี่สิบบาทจานละสี่สิบยาไหม
โอ้จานละสี่สิบ
เอาดูเอาใส่ดู จานละสี่สิบบาทมาไหม
กองไหน ตัวนี้ก็ได้ค่ะ
ปูนาไหม กระปูขี้เหล็กไม่มีมีแต่ปูนา
นี่นะคะแม่เพียวเอามาละค่ะ
ก็ไม่สวย
เอามาละกองหนึ่ง สะออนอาหารป่าค่ะพี่น้องอาหารป่าหลายขนาดเลยเบิ่งนะ โอ้
ปลาสดๆน่ะนะยามองแล้วละมาใหม่ๆนะยายเอาไหม
อาหารป่า
โลห้าสิบห้า นี่เอาบอกตัวใหญ่
ที่แม่ปลาเสียมเหรอ
ตัวใหญ่เนี่ยเอาบอก
ปลาเสียมแล้วขายจังได
ร้อยเดียว
โลละ
จานละร้อย
ถ้าเป็นโล ลูกไหน
หนังเค็มค่ะ
กินบ่
บอกบ่เป็น ลูกไหนไหนอร่อยนะจ๊ะชิมได้จ้า